ครับเดี๋ยวเราพาไปชมที่ดิน1แปลงนะครับ เข้าจากซอย ถนนกจ 4004 เลียบคลองชลประทานนะครับ เข้าไปประมาณสัก 800 เมตรได้นะครับ เข้ากับ ถนนสาธารณะด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นถนน สาธารณะนะครับ เข้าไปประมาณ 800 เมตรได้ครับ ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามา เสนอที่ดินนะครับ1 ไร่ 64 ตารางวานะครับ บรรยากาศวิวภูเขาโดยล้อมรอบแปลงนะครับผมนี่ครับ ที่ดินของเราตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผม เป็นที่ดินที่มีบรรยากาศวิวท้องทุ่งนาและภูเขาสวยมากครับ ที่ดินแปลงที่จะขายนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ เป็นต้นก้ามปูต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ที่ดินของเราถมไว้แล้วนะครับ แปลงตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ ติดถนนสาธารณะและก็ติดคลอง ส่งน้ำหน้าแปลงเลยนะครับผมนี่ครับ ที่ดินของเราตรงนี้เข้ามาจากถนนเส้น เลียบคลองชลประทานประมาณสัก800 เมตรได้นะครับ ข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ปลูกบ้านอยู่ตรงด้านนั้นนะครับ ที่ดินของเรานะครับ ก็เริ่มจากแนวหลักเขตตรงด้านนี้เลยนะครับ ถมด้านหน้าไว้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าแปลงก็กว้างอยู่ประมาณสัก 28 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ที่ประมาณ 70 เมตรได้นะครับ บนเนื้อที่โฉนด1 ไร่ 64 ตารางวานะครับ เหมาะสำหรับไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยเลยนะครับ อยู่ใกล้กับ อบต.ธรรมเสนตลาดนัดธรรมเสนนะครับเซเว่นส่งเข้าถึง บ้านเลยนะครับผม นี่ครับ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับร่มรื่นมากนะครับ บรรยากาศตอนนี้เก็บเกี่ยวข้าวก็เลยดู จะแล้งหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็จะสุดแนวเขตหลักด้านนี้เลยนะครับ หลักหมุด นี่ครับ ด้านหลังของเราก็จะมีวิวภูเขาด้วยนะครับ นี่ครับถมไว้แล้วนะครับ เผื่อท่านใดที่ต้องการอยากมีที่ดินไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยแบบบรรยากาศภูเขานะครับ ก็ แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ พื้นที่ด้านหลังของเราตรงนี้นะครับ ก็ เป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำบ่อบัวนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับก็มีต้นไม้ขึ้นอยู่ ต้องถ้าเกิดจะให้ดีก็ นำต้นไม้พวกนี้ออกก็จะเห็นบัวสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นโขดหิน สวยนะครับ กับที่ดินตรงนี้นะครับ บ่อบัวอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินของเรานะครับ แนวขอบเขตก็จะสุดแนวต้นไม้ใหญ่ด้านนั้นนะครับ แล้วก็มุมที่เราชี้นะครับ ตรง ต้นกล้วยนะครับ จะมีหลักเขตไว้ชัดเจนนะครับ นี่ครับมีบ่อบัวสวยๆนะครับ เผื่อท่านที่ต้องการอยากปลูกบ้านไว้พักอยู่อาศัยนะครับ ในเขตชุมชนธรรมเสนตรงด้านนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ที่ดิน1 ไร่ 64 ตารางวาถมแล้วนะครับ ขอเสนอขายอยู่ที่ยกแปลง 750,000 บาทนะครับ นี่ครับพื้นที่ด้านในถมไว้แล้วนะครับ 750,000 บาทนะครับ ที่ดินของเราหน้าแปลงหันไปทางทิศใต้นะครับ หันไปทางทิศใต้ด้านนี้นะครับ ก็ ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านแปลงสวนกล้วยตรงด้านนี้หันไปทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วนบ่อน้ำของเราจะอยู่ทาง นี้คือทิศเหนือนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอบต.ธรรมเสนเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้1 ไร่ 64 ตารางวานะครับ อยู่ใกล้ตลาดนัดธรรมเสนประมาณสัก1 กิโลได้นะครับ ตลาดนัดอยู่ใกล้ๆนะครับ เส้นทางไปมาสะดวกนะครับ ท่านใดสนใจ เผื่อไว้ปลูกบ้านยามเกษียณนะครับ ซื้อไว้ปลูกต้นไม้อะไรนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ไฟฟ้าต้อง ขอขยายเขตเข้ามานะครับ พอดีไฟฟ้ายัง มาไม่ถึงนะครับ พอดีข้างเคียงก็ปลูกบ้านไว้แล้วนะครับ ก็รอดำเนินการ ขอไฟเช่นกันนะครับผม ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรสอบถามกับเราได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ ที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่1 ไร่ 64 ตารางวาตรงนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ